สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอธิบายการทำงานของ เมนูคำขอของฉันหรือ Task นะครับ โดย แท็บแรกนะครับผมจะเป็นแท็บคำขอที่ เป็นเจ้าของนะครับผม โดยจะแสดงคำขอที่ยื่นในระบบ แต่เราเป็นผู้มีสิทธิ์ในคำขอ การมีสิทธิ์ในคำขอหมายถึง เรามีชื่อเป็นผู้ขอหรือตัวแทนในคำขอนั้นนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าเมนูหลักหรือแดชบอร์ดแล้วนะครับ ให้เราสังเกตที่หน้าเมนูบาร์ด้านซ้ายมือนะครับ ให้เราเลือกเมนูคำขอของฉันหรือ My Task นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผม จะพบว่ามีแท็บ2แท็บนะครับผมก็คือแท็บคำขอที่เป็นเจ้าของและเอกสารที่สร้างในระบบครับ ในส่วนของคำขอที่เป็นเจ้าของนะครับผม ในส่วนนี้เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ระบบจะแสดงเงื่อนไขในการค้นหานะครับผม เช่น เลขที่คำขอ ประเภทของคำขอสามารถเลือกได้2แบบนะครับ เป็น สามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรนะครับ ส่วนวันที่ยื่นคำขอ สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเรายื่นคำขอวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ เมื่อเราทำการใส่หมายเลขคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรากดที่ไอคอนรูปค้นหาได้เลยครับ เมื่อเรากดค้นหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะแสดง list เมนูของหมายเลขคำขอที่เราทำการค้นหาไปนะครับ ในด้านล่างนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปที่เลขคำขอได้เลยครับ เมื่อเรากดเข้ามาที่หมายเลขคำขอแล้วนะครับ ผมระบบจะแสดงแท็บทั้งหมด 4 แท็บนะครับผม โดยแท็บแรกคือแท็บหนังสือแจ้งจากเจ้าหน้าที่นะครับ โดยแท็บนี้จะแสดงหนังสือฉบับล่าสุดที่มีการเปิดจากเมนูคำสั่งเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วนแท็บที่ 2 คือ คำขอรับสิทธิบัตรนะครับ โดยจะแสดงข้อมูลคำขอรับสิทธิบัตรหากมีการยื่นแก้ไขข้อมูลที่แสดงในแท็บนี้นะครับ จะแสดงข้อมูลล่าสุดด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมประวัติดำเนินการ ในส่วนของประวัติดำเนินการนะครับ จะแสดงประวัติดำเนินการของหมายเลขคำขอตั้งแต่วันที่ยื่นจนถึงสถานะล่าสุดนะครับ และในปุ่มขวามือนะครับ ในส่วนนี้จะมีรูปไอคอนเอกสารอยู่นะครับ ผมเราสามารถกดเปิดเอกสารเพื่อดู เอกสารที่เจ้าหน้าที่ส่งมาได้นะครับ เมื่อเรากดเปิดแล้วนะครับ ระบบจะแสดงเอกสารออกมาในรูปแบบ PDF ให้เราได้เห็นนะครับ และต่อมานะครับ แท็บสุดท้ายคือแท็บเอกสารประกอบคำขอครับ ในส่วนของแท็บเอกสารประกอบคำขอครับ จะแสดงเอกสารประกอบคำขอที่เคยยื่นเข้ามาในระบบนะครับ โดยสามารถ กดที่ปุ่มแว่นขยายได้นะครับ เพื่อดูเอกสารได้ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ผมระบบจะแสดง รูปภาพเอกสารขึ้นมานะครับผม และด้านล่างจะมีแถบเครื่องมือ เราสามารถกด ขยายขนาดเอกสาร หรือว่าจะย่อขนาดเอกสารได้นะครับ และสามารถ กด ปุ่ม Full Screen ได้นะครับผมเพื่อให้เอกสารนะครับ แสดงในรูปแบบเต็มจอนะครับ เราสามารถปรับให้เอกสารเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถกดดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับ โดยคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด PDF อันนี้นะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดแล้วนะครับ เอกสารจะถูกดาวน์โหลดมานะครับ ในรูปแบบไฟล์ PDF นั่นเอง และในส่วนต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึงงานของ แท็บที่2นะครับนั่นคือแท็บเอกสารที่สร้างในระบบนั่นเองครับผม โดยแท็บแสดงเอกสารที่สร้างในระบบนี้นะครับ จะแสดงเอกสารที่ผู้ใช้เคยสร้างจากระบบทั้งหมดนะครับผม โดยหลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วนะครับผมระบบจะแสดงหน้ารายการค้นหาขึ้นมาเหมือนเช่นเคยครับ ซึ่งหากมี และในส่วน list ด้านล่างนะครับ จะเป็น เอกสารที่ผู้ใช้งานเคยสร้างจากระบบทั้งหมดครับ ซึ่งหากมีการส่งคำขอและชำระเงินแล้วนะครับ ผมสถานะจะเป็น สถานะในส่วนของสถานะคำขอนั้นนะครับ จะเป็นส่งข้อมูลแล้วนะครับ และจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่น เมื่อเรากดเข้ามาที่เอกสารที่ขึ้นว่าส่งข้อมูลแล้วนะครับ ระบบ จะขึ้นเป็นรายละเอียดที่เราได้ใส่ไปนะครับ เราสามารถตรวจสอบรายละเอียดข้อมูล เราสามารถตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลที่เราได้ใส่ไป ได้นะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วให้เรากดยกเลิกครับ ในส่วนนี้เราจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าหากยังไม่ได้ส่งข้อมูลนะครับ สถานะจะเป็นร่างเอกสารครับ แบบนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผู้ใช้งานสามารถ เปิดมาทำการบันทึกข้อมูลต่อได้นะครับ และสามารถกดส่งข้อมูลได้ครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับผม ถ้าเป็นสถานะที่ยังเป็นร่างเอกสารอยู่นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือปุ่มบันทึกคำขอนะครับ เมื่อเรากด เพิ่มรายละเอียดหรือว่าแนบเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่มส่งคำขอได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของรายการที่ ชำระเงินไม่ทันนะครับ สถานะจะเป็นส่งข้อมูลแล้วแต่ยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ รายการนี้ผู้ใช้งานสามารถกด ยื่นอีกครั้งได้นะครับ เพื่อนำข้อมูลที่ได้กรอกไว้มายื่นเป็นรายการใหม่ได้ครับ สามารถกดที่ปุ่มยื่นอีกครั้งตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ระบบจะแสดงรายละเอียดที่เราได้ทำการกรอกไว้นะครับผมเมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดบันทึกและสามารถกดส่งคำขอได้เลยครับ ขอบคุณครับ